สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เน้นอยู่กับเจ้าตัว Nissan X-Trail นะคะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของออปชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นรถ เอส ยู วี ที่แบบว่าคุ้มมากๆนะคะ คันนี้ก็ออกห้างอยู่ประมาณล้านสามนะทุกคน หายไปล้านหนึ่งเลยนะ วันนี้เหลือเป็นแค่สามแสนกว่า ฟังไม่ผิดนะ เหลือเป็นแค่สามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้มาในรุ่นปี สองพันสิบห้า นะคะทุกคนนี่ค่ะ เลขไมล์ไม่ถึง สองแสนนะ ไมล์แสนเจ็ดนะคะเลขคันนี้ไม่เคยมีประวัติจมน้ำย้อมแมวชนหนักทุกก้อมกับไมล์ไฟไหม้แท้อย่างแน่นอนนะคะ สวยๆกิ๊บๆเลยสีแดงด้วยนะคะ เป็นสีแดงเลือดนกนะคะ เป็นไม่ใช่สีแดงแป๊ดเนาะก็สวยของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะออปชั่นเยอะมากๆ เดี๋ยวนี้จะพาชมนะคะ ใครที่สนใจแอดบ้านเขียวมาได้เลยค่ะ ที่แอดสองสี่แปด เอ็น นะคะ หรือจะโทรมาที่สายตรงได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด สี่ หก สอง ห้า นะคะ มาเข้ามาหาเนทได้ที่สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นนะคะ มาจับมาจองคันนี้ได้เลย Nissan X-Trail เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ สองพัน โฟร์ wheel ด้วยนะ เนี่ย โฟร์ wheel ด้วยปกติแล้วถ้าเป็นพวก Fortuner ถ้าเป็นพวกแบบตัว เอส ยู วี ที่แบบอันนี้มันก็จะราคาที่จะแพงกว่านี้นะคะ แต่คันนี้ให้ โฟร์ wheel มาเลย สวยมากอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันนะคะอ่ะลืมบอกนะคะ คันนี้ผ่อนงวดเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ หกเจ็ดพัน ประมาณนี้นะ เพราะว่าปีต่ำดอกเบี้ยนะคะ ก็จะไปตามดอกเบี้ยเองนะคะ อยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน นะอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูรอบๆคันนะคะ คันนี้เป็นสีเดิมนะคะ สีแดงเลือดนกนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี Daytime Running Light มีมาให้ครบนะคะ ไฟตัดมงตัดหมอกมีมาให้ ด้านหน้ากระจังหน้าแบบนี้นะคะ สวยๆโครเมียมนะคะ รูปตัว วี นะคะ เห็นไหมสวยมากเลยทุกคน เนี่ยมีชายสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็จะแต่งโครเมียมให้ด้วยเห็นไหมสวยมากๆเลย ทะเบียนนี้นะคะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนขอนแก่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ คันนี้เป็นล้อแม็กแท้จากศูนย์นะทุกคน ยางบิดโตนด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่มาในส่วนของอกระจกมองข้างนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยทุกคน แจ่มมาก มือจับประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่ค่ะ มีกันรอยมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็อันนี้มีคิ้วกันสาดประตูมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมอะไรเลย และที่สำคัญด้านบนใหญ่ไหมมีแหลกหลังคามาให้พร้อมใช้งานเลย นี่เท่มากเลย ขนของได้ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้ติดแบบไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ แจ่มๆเลยทุกคน นี่มีกล้องถอยมองหลังให้ด้วยนะ นี่เห็นไหมอืมมีกล้องถอยมองหลังมาให้ด้วยนี่ไงเห็นไหม เป็น โฟร์ wheel นะคะทุกคน คันนี้แจ่มๆเลยนะคะ ไฟท้ายเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันดีกว่าว่าออปชั่นเยอะขนาดไหน นี่ มันต้องเยอะอยู่แล้วนี่ดูสิทุกคน ออปชั่นเยอะมากเปิดมาเนี่ย คันนี้นะคะแผงประตูนี่ลายคาร์บอน Kevlar ด้วยนะทุกคนตรงนี้จะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะมือเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมสีโครเมียมนะพับกระจกมองข้างตรงนี้นะปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้สะดวกสบาย คันนี้นะคะปรับกระจกมองข้างนะคะอ่าปรับกระจก ประตูนะคะก็จะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะแล้วก็ที่ใส่วางแก้วน้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะค่อนข้างที่จะใหญ่นะเก็บได้เยอะนะคะเห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยสติกเกอร์ต่างๆยังเป็นของเดิมจากศูนย์อยู่นะคะไม่เคยมีชนแน่นอนนะคันนี้ได้เบาะหนังปลายนะคะอกกระชับมีรูระบายอากาศได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญปรับไฟฟ้าได้ด้วยทุกคนสวยมากๆเลยนะ สะดวกสบายในการใช้งานมากๆอ่ะ มาดูในส่วนของ พวงมาลัยนะคะโอ้โหคันนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงบนพวงมาลัยได้สบายมากๆเลยทุกคนนี่เห็นไหมแบบสามก้านนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะคันนี้นี่มี trip set ตรงนี้นะคะจะตัดจัดทริปอะไรก็ว่ากันไปนะคะ นี่ประมาณนี้เปิดด้านท้ายเปิดตรงนี้ได้เลยนะทุกคนเนี่ย เปิดด้านท้ายได้เปิดตรงนี้ได้นะคะการเลื่อนถลายจะอยู่ตรงนี้อีกมีปุ่ม eco eco โหมด eco ด้วย ประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะเครื่อง สองจุดศูนย์ แต่ว่ามีโหมด eco ให้ด้วยสุดสวยแจ่มมากเลยนะ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ปุ่มสตาร์ท อ่ะ มาในส่วนของตรงนี้ เฮ้ยมันไฟอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ นี่ ไฟด้านบนเดี๋ยวให้ดูด้านบนก่อนเนี่ยไฟส่องแผนที่เป็นสีนี้นะ นี่ แล้วก็ หน้าจอนะคะอุ้ยไม่ได้กุญแจมาออปชั่นมันเยอะอยู่แล้วหน้าจอขนาดใหญ่นะทุกคนใหญ่มาก สัมผัส touch screen แอร์เป็นระบบแอร์แบบปรับออโต้นะคะ ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อได้นะคะนี่ประมาณนี้ที่เก็บของใส่ตรงนี้ เกียร์แบบ manual เอ้ยเกียร์ออโต้นะคะนี่ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะแล้วก็ four wheel เกียร์ four wheel จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ ทำไมเขาต้องเอาเกียร์ four wheel ตรงนี้เผื่อมีเด็กมาหมุนอย่างเงี้ยอืมไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่เป็นไรแล้วก็ถือว่าไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายเนาะคันนี้เป็นที่วางแก้วน้ำสองแก้วตรงนี้นะคะนี่ ถือเดิมเปิดเข้ามาด้านในโอ้ยมีที่ชาร์จด้วยอ่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม มีที่ชาร์จแบตให้ข้างในด้วย power outlet แล้วก็มี ที่ใส่ของที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อู้ แจ่มมากไปดูด้านบนค่ะด้านบนที่ใส่แว่นนะคะตรงนี้ แล้วก็นี่ม่านบังแดดมีนี่มีไฟให้ด้วยเห็นไหม เนี่ยเต็มทึมทำไมเขาใส่มา เออมันก็ดีอยู่เนี่ย เผื่อแมลงเข้าตา อืม อ่ะ มาในฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมทุกคนเนี่ยคอนโซลด้านหน้าเขาจะเป็นลายคาร์บอน Kevlar เห็นไหมเห็นไหมสวยมากเลย นี่ เปิดมาตรงนี้ book service นะคะ มีทุกอย่างครบนะจ๊ะ นี่ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยรักษารถดีมากๆเลยทุกคนยังสะอาดอยู่เลยอะรถปี สองพันสิบห้า แต่ว่าได้ประมาณนี้เนี่ยว่ามันคุ้มมากเลยนะ แล้วที่สำคัญเครื่องยนต์ สองพัน โดยปกติแล้วเนี่ยไมล์พี่ สองแสน ขึ้นอยู่แล้วนะคะ แต่คันนี้เหลือไมล์แสนเจ็ดอะไมล์ถือว่าไม่เยอะมาก ไม่ได้วิ่งเยอะมากนะคะ วิ่งกลางๆนะทุกคน อืม เนี่ยประมาณนี้ลองไปเฉลี่ยดูแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าค่ะ ด้านหลังมีออปชันอะไรให้บ้างนะคะ นี่ คันนี้คุ้มมากเลยนะ อยากให้ได้ใช้ไปได้ไปใช้แน่นอน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ ตรงนี้คือลายคาร์บอน Kevlar ปรับกระจกตรงนี้นะคะ สะดวกสบายมากนะเห็นไหมนี่ ตรงนี้ก็จะพับเบาะนะคะ พับเบาะได้นะตรงนี้พับเบาะได้ แล้วก็มีที่พนักแขนตรงนี้มีแอร์ค่ะตอนหลังให้นะคะสองจุดตรงนี้นะคะ ไฟทับทิมด้านบนนะคะ ไฟเก๋งนี่ มีสี อ่าเป็นสีนี้นะสีสีถนอมสายตา ไปดูด้านหลังค่ะ เห็นไหมกว้างนะ นั่งได้ข้างหลังอีกสองคนนะ เนี่ย ใครมีลูกเนาะใครมีเด็กนะคะ ก็นั่งข้างหลังก็ได้นะคะ นี่ประมาณนี้ถือว่ากว้างนะทุกคน ด้านบนเหนือศีรษะนี่กว้างนะ คนที่สูงร้อยเจ็ดสิบแปดสิบนี่คือนั่งสบายเลย อืม แล้วก็ขึ้นลงได้ง่ายด้วยนะคะสำหรับคันนี้นี่ว่ามันคุ้มมากเลยนะสำหรับใครที่ต้องการรถครอบครัว แล้วก็อยากจะประหยัดงบนะคะ คันนี้ก็ตัดสดได้นะทุกคนไม่ต้องจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะสามแสนกว่าเท่านั้นนะคะ ทุกคนจากล้านสามนะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ X-Trail นะ Nissan X-Trail ปี สองพันสิบห้า นะคะคันนี้สวยๆเลยนะคะทุกคน ใครที่สนใจทักบ้านเขียวเข้ามาที่ แอท สองสี่แปด เอ็น นะคะ หรือจะโทรหาเนทโดยตรงก็ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด สี่ หก สอง ห้า อย่าลืมนะคะ ออกรถมือสองต้องเนสสามเหลี่ยมออโต้เท่านั้นจ้า